ไปดูมอมานะคะ ทูมันนี่ทำรายการ218 บาท 81 สตางค์กูเบื่อพนักงานมากเลย ต้องจ่ายพอดีดิมันต้องเกินในเมื่อแรกได้อ่ะแม่ง1,261 บาท 19นี่คือค่าเน็ต2 เดือน ค่าบัวบ้าน2 เดือนจ่ายแล้วนะดู แม็กให้เรียบร้อย แล้วก็ซื้อที่ครอบมา3 อันซื้อตะกร้าใส่นั้นมาแล้วก็ซื้อไปดูของมาไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วอยากได้เป็นของใช้มากกว่าแต่มันยังไม่ถึงเดือนนะแล้วใช้แล้วมันก็ต้องใช้ต่อเนื่องใช่ปะใช่ เปลี่ยนมันก็ไม่ได้น่าดีอะไรขึ้นมามากมายหรอกหรอ กินยายันเฮียดีอ๋อซื้อทาโกยากิ8 ลูก55 บาทถ้าตลาดนะร้านลูกละ5 บาทไม่ได้ไปดูหน้ากูดิ เอา บวบยายบวบขัดแม่งเลย มันก็หลอกมันอย่างเงี้ยแต่หน้าดีขึ้นนะแก แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มของวสันต์ซองละ18 บาท2 ซองเหลือตังร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยนิดๆอะร้อยนิดหน่อย แม่ทำ แกงจืดหมูสับเต้าหู้ลูกชิ้นแกงจืดหมูสับลูกชิ้นหมูนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ฉันไม่อยากกินข้าวแม่ไง น้ำพริกปลาทูฉันซื้อที่ครอบมาน่ารักมากเดี๋ยวฉันให้ดูรอเขากินข้าวกันสิก่อนคนเยอะ <laughs> มีกุแม่น้ำมูลบอกให้น้ำมูลไปซื้อแฟบ มูลก็อะไรก็ไม่รู้ดูทีวีน่ารำคาญ ไม่ก็ชอบดูทีวีไม่มีอะไรทำหน้าเบื่อมากเลยหรอ เข้าใจปะฉันชอบเดินซื้อของน่าจะซื้อทาโกยากิมาอีกว่ะ จะซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มข้างล่างเงี้ยเอาของเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาหาว่าแบบ ไม่รู้เราคิดไปเองป่ะนะ แบบว่าเขาจะหาว่าหยิบของมันหยิบของใส่ถุงได้ไงเข้าใจป่ะแล้วเราเคยเจอแบบว่าเรียกต่อหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่อยากเอาถุงเข้าไปเข้าใจป่ะเราต้องฝากก่อนเราต้องมานั่งซื้อใหม่เราก็ไม่อยากนั่งเราซื้อใหม่เข้าใจป่ะ ไม่ได้แก้ตัวนะบอกไว้ก่อน เราไม่อยากให้แบบว่าเป็นเป้าสายตา เข้าใจป่ะ ดูข่าวพวกนี้พอสังเกตพวกนี้มากก็เป็นอย่างเงี้ยกลัว แล้วมึงจะกลัวอะไร <laughs> ไม่ใช่ไอเราไม่ได้ขโมยก็จริงแต่ว่าเข้าใจว่ามันน่าเกลียดเอาถุงใบใหญ่เข้าไปข้างในไงปกติเขาก็ให้ฝากอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่บางทีพนักงานเขาชอบให้ฉันเอาเข้าอ่ะแต่ฉัน ไม่อยากให้ใครมามองเขาจะบ้าถ้าถือถุงใบใหญ่ไปเขาจะมองไงเพราะว่า พวกขโมยของมันจะแบบว่าถือถุงแบบนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ถือถุงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะขโมยออกมาง่ายๆอ่ะใช่ปะล่ะ มึงไปเอาความรู้นี่มาจากไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันเช็ดเท้าอยู่ เช็ดส้นเท้าอยู่ เปลี่ยนเสื้อผ้ากางเกงก็ไม่มีแฟบเฟิบหมด ให้นาไปซื้อนาก็อะไรก็ไม่รู้ดูทีวี เหลือ100 กว่าบาทแล้วเนี่ย ไม่ขอแหละขอเยอะแหละ ขอไป1,000 กว่าบาทอ่ะเอ้ยเกือบ2,000อ่ะ ซื้อนะตะกุงตะกร้าแต่ซื้อตะของใช้ในบ้านไม่ได้ซื้อของใช้ฟุ่มเฟือยเลยไปเดินดูบูธวสันต์นะไม่เห็นมีของอะไรน่าใช้เลย ไม่แน่เดือนนี้อาจจะไปเดินพารากอนบ้างนะพูดจริง จะไปดูว่าพารากอนมีอะไรขายอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ ถือไปสัก 4,000 4-5,000 ประมาณนี้แหละ ถ้าได้มาสิ้นเดือนนะเบื่อบ้านก็ยังไม่ได้ดู ทำไมอ่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วดีเสื้อยาวไปปุ๊บ